สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ save พระมหาสมปอง เป็นแฮชแท็กใน Twitter ที่มาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าพระมหาสมปองเป็นพระ นักธรรมนิเทศ เผยแผ่คำสอนพระพุทธศาสนาโดยมี ลักษณะเฉพาะตัว สูงมาก ใช้อารมณ์ขัน พูดเรื่องสภาพแวดล้อมของสังคมปัจจุบัน เจือปนกับโยน ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าไปในตัว เป็นการประพฤติ หรือเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยี ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้มารับใช้พระพุทธศาสนา ผมเป็นครูสอนเป็นอาจารย์สอน ปริญญาโทปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ได้ยกตัวอย่างให้ลูกศิษย์ ที่เป็นพระภิกษุเรียนปริญญาโทปริญญาเอกให้เอาแบบอย่างพระมหาสมปอง คือ เรียนรู้อะไรให้มีบันทึกและให้มีการเผยแพร่เผยแผ่คำสอนนั้นง่ายๆไปหา อุบาสกอุบาสิกาหรือคนที่อยู่ใกล้เคียง การที่มีบุคคลที่อยากจะสึกหรือจะจับสึกพระมหาสมปอง ผมว่าการมีอารมณ์ขัน ไม่ทำให้พระมหาสมปองปาราชิกครับ ไม่มีครับพระพุทธรูปบางองค์เวลาเรามองที่พระพักตร์ในโบสถ์ต่างๆจะมีอารมณ์เยือกเย็นอมยิ้มอยู่ก็มีนะครับผมสังเกตของผม ผมถือว่าพระมหาสมปองเป็น ทรัพยากรที่มีค่าทางพระพุทธศาสนา ที่นำคำสอนพระพุทธศาสนามาสั่งสอนเยาวชนคนหนุ่มสาวให้เข้าใจและเข้าสู่ พระศาสนาพุทธเพราะคนห่างศาสนาโลกาจะวินาศ การที่จะจับสึกหรือจับผิดพระที่ทำคุณงามความดีอย่างนี้ผมว่าสังคมนี้อยู่ในสังคมอิจฉาตาร้อนอิจฉาริษยาหรือในวงการคณะสงฆ์เองก็ยังมีสงฆ์ล้าหลังสงฆ์ไดโนเสาร์เต่าพันปีก็มีนะครับไม่ยอมรับการ พัฒนาที่ ทันสมัยของยุคโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน ผมจึงให้กำลังใจ พระมหาสมปอง โดยเฉพาะข่าวคราวของพระต้องเปิดเผย ชัดเจนต่อสาธารณะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎรจะได้เรียกสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาสอบถามเรื่องการปลดเจ้าคณะจังหวัด ที่สามจังหวัดที่จังหวัดฉะเชิงเทรากาฬสินธุ์และที่จังหวัดปทุมธานีว่ามีเรื่องราวต้นสายปลายเหตุยังไง พระทั้งสามรูปถึงไม่รู้อีโหนอีเหน่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอย่างนี้เข้าสู่การประชุมเถรสมาคม สำนักพระพุทธศาสนาเป็นกองงานที่รับใช้เถรสมาคมต้องเข้ามาชี้แจง เรื่องของสงฆ์ครับต้องเปิดเผยนะครับไม่ใช่ปกปิดสงฆ์รู้เฉพาะสงฆ์ไม่ได้ต้องให้คฤหัสถ์ต้องให้ญาติโยมรู้ไปด้วยว่าเขาทำดีทำไม่ดีอย่างไรจะปกปิดมุบมิบโดยอาศัยอ้างโน้นอ้างนี้มาเป็นตีนช้างเหยียบปากนกประชาชนเขาไม่ยอม ให้กำลังใจพระมหาสมปองนะครับ ให้กำลังใจพระมหาสมปอง ทำอารมณ์ขันไม่เป็นเหตุปาราชิกครับคนที่มีอารมณ์ขันมีอารมณ์ดีนะครับจะทำให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบานพระมหาสมปอง สู้ๆนะครับสู้ๆในทางธรรมะใช้ธรรมาธิปไตยเข้าไปสั่งสอนญาติโยมธรรมาธิปไตยนะครับไม่ใช่อัตตาธิปไตยหรือโลกาธิปไตย พระพุทธองค์ได้สอนไว้ใช้ธรรมาธิปไตยนี่แหละครับเข้าไปสู่สังคมที่มีธรรมะทัดเทียมกันสังคมนั้นก็จะเจริญให้กำลังใจ แด่พระมหาสมปองเปรียญธรรมเจ็ดประโยค เดี๋ยวนี้ทราบว่าจบปริญญาโทจากมหาจุฬาแล้วจบพุทธศาสตร์จากมหาจุฬาและกำลังจบหรือจบปริญญาเอกแล้วนะครับปริญญาธรรมเจ็ดประโยคนะครับไม่ใช่ธรรมดาให้กำลังใจนะครับอย่าน้อยใจเรื่องอุปสรรคแค่นี้ไม่มีปัญหา อุปสรรคยิ่งมีอุปสรรคบารมีก็ยิ่งเกิดครับ สวัสดีครับ